อืม นี่นั่งนี่แล้วเติ้ลนั่งนี่
นะเดี๋ยวนั่งก็ได้ อืม
เออนั่งนี่ก็หย่อนขาลงนี้
อืมได้ เดี๋ยวสินั่งพี่บอกคนเผา
อืม
อ่า พักเลยบ่ไปเอาหยิบพัก
มันเขาเรียกก๋วยเตี๋ยวหย่อนขาเลยก็ห้อยขาลงทางนั้นเลย
บ่สนใจป่ะ เออ ไม่ยังกับหมออัน ฝั่งต่อไปมันเป็นคืออะไร
ไหน
เลยเดินเดินบ้านหลังนี้ใช่ไหม เป็นบ้านมันหรือเป็นอะไร
เป็นบ้านคน อืมสวัสดีค่ะ มามามา <laughs> มา มาลุยมาลุย อืม อืม
โอ้สาธุตายมีหอยจุกี้ใช่บ่
อืม แต่ว่ามีแต่หอยกับที่
อ้าวแล้วคือมีหอยกับปีนะฮะบ่
อยู่ในสระ จัก ก็เอามาปล่อยติมันก็เพพันธุ์บ่
โอ้ปลาแพบ่
อืมอันแซ่บอยู่ได้ต้มดีๆเลยก็เอามาซอยๆแล้วก็
อืมอืม
ซอยอ่อมใส่ ข้าวคั่วใส่ อะไรนะผักอีเลิศนะ
อืม
อืม บ่มีหอยจูบมีแต่หอยกับกี้
บ่ายโมงไม่มีวันนะคะ มีเฉพาะตอนเช้า และบ่าย
มีอะไรลูก
ทำมา เขาส่งเงินมาให้หรือว่า
อืม
เราลงทุนค่าน้ำมัน
เมื่อวานนี้เพิ่นบ่เปิดเมื่อวานมื้อนี้เปิด
อืม
ท่องเที่ยวไปติแนะนำไปเที่ยวหนองเลิงติ แสดงว่าเขาเจ้าบ่เคยไปหนองเลิงเลยนี่
อืม อืม
ป่านนี้เขาเจ้าเฮ็ดเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วล่ะ ตอนเฮาไปนะเขาเจ้ายังกู้จอกแหนอยู่เนาะ
เอาบ่
อืม
เขาเปิดบริการแล้วบ่ป่านนี้
เปิดแล้วล่ะคิดว่า
หรือไง
เขาสิเตรียมไว้ถ้ารับอันตอนนี้เด้ ตอนมีนาเมษาเนี่ยปุเตะ มีขายปลาเผาขายหยังเลยมีแพเลย
อืม อืม
รีบเข้าลงนะ เปิดกี่โมง เดี๋ยวประกาศติด
เดินมานั่งข้างนี้รอปรุง ใส่นั่งทางไหนรอปรุง ทำไมไม่นั่งข้างย่า
บออาหารร้านเพิ่น
น้องพิมพ์อิ่มแล้วน้องพิมพ์ไม่มา
ไหนนั่ง เยียบเลยท่าน
กินตอนไหนน้องพิมพ์เนี่ยกินตอนไหน
เยียบเลยท่าน
อีหนึ่งนอน
โอ้มาดึกบ่เยียบมาดึกบ่คืนนี้
คุยบ่าวดึกคุยบ่าวตีสองยากก็เลยบ่ได้ตื่นยากก็เลยบ่ได้นอนนำ
บ่ เออ
ตีหนึ่งตีสองคุยผู้บ่าวหัวเตอะหัวเตินอยู่โอ้ยเอียบหนึ่งว่ะ <laughs> เขาเจ้าเฮ็ดเป็นสองห้องเนาะเฮือนหลังนั้นอันสี่ช่องเฮ็ดเป็นสองหลังผู้เตี้ย
อืมอืม
สี่ช่องทำเป็นในห้องน้ำใส่หันใส่กันแล้วก็
อืม
ให้คนเช่าเป็น มันถึงจะพออยู่อะนะคันห้องเดียวมันน้อยโพด
เขาจะเฮ็ดเป็นร้านนี่ล่ะ
เป็นล้านอะไร2 ล้านเลยค่ะนะ
อันว่าสิเฮ็ดเป็นร้านน้ำขายน้ำเขาสิขนเครื่องมาเข้าอยู่
อ๋อ อ่า
คนสิเข้ามาเร็วๆนี่ว่าซั่น
โอ้
ร้านขายน้ำ
อันนั้นเขาเจ้าอันนั้นนี่บ่ อันนาถังเขาเจ้าจ้างแล้วบ่ถามแล้วบ่
เห็นบ่พ้อเจ้าของเขาเจ้า เจ้าของเขาเจ้าบ่อยู่
ถามเขาเจ้านี่ก็ได้พวกช่างนี่
อืม ว่าสิเอาอยู่ว่าสิส่งสิเอาประตูม้วนนั่นล่ะเพราะมันเป็นร้านค้านะ
อืม อืม
ไม่กิน
จักผู้ใด
แล้วก็เราได้โพสต์ลงได้ ลุงก็ทำ แต่ลุงมันจะหา ถ้ามีคนการคนนั้นก็จะอาจจะเป็น